อันนี้ทำไม่ธรรมดา ทางออกทางเขาได้เลย
อักซิมัส
แนวตั้งถ่ายไม่ได้นะถ่ายได้แต่แนวนอน
วิดีโอถ่ายแนวตั้งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ทุกยี่ห้อถ่ายไม่ได้
เพราะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เคยลองแล้วต้องกลับหัวเอง
ก็หัวมองเอง
เมื่อยเลย
เฮ้ยผมเปิดดูแล้วมันภาพมันไม่เรียงเป็นหนึ่ง
เฮ้ยพี่บนนี้สวยอะพี่
มันเป็น2 6
เดี๋ยวขึ้น
11 วินาที
พี่ถ่ายยัง
ต้องไป
ไม่ใช่
สำรวจหมด เพิ่งมา
นั่นเปล่า motion JPEG ป่ะ
เรามาเป็นทีมสำรวจไง
สำรวจ
ตัวนึง วิดีโอถ่ายอีกตัวนึง
จะได้ขึ้นชื่อว่าเราเป็นคนมาเจอใช่ไหมพี่
ไม่เขามีคนมาเจอก่อนแล้วแต่ไม่มีใครถ่ายรูปลงไป
แต่ว่ามันจะไม่ได้เดี๋ยวเธอมาเจอก่อน
ยัง
เอ็กมาดูดิ
ยัง
ปลาขึ้น
เขาจะปีนทางนี้หรอ
เฮ้ยถ่าย
ไม่อ้อมขวา
เฮ้ยเราพูดบุกเบิก ใช่พี่เราต้องหา
โต๊ะอย่างเทพแล้วเดี๋ยวขึ้นทางโน้นนะ
ตรงนี้ได้ไหม
ดี
ขับรถไป